สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ วันนี้คลื่นลมแรงนะฮะ อีกแล้วครับท่านก็อยู่ว่างนะฮะ เอาแกะเอาปลามาแกะกันนะครับ แล้วก็ว่าจะแกงส้มกันนะฮะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ นี่ครับ แกงส้มของเราจะใส่มะม่วง มะม่วงอ่ามะม่วง มะม่วงเปรี้ยวนะมะม่วงตอแหลนะครับ เราก็จะใส่ เอาตรงนี้จะแกงป่าหรือจะแกง
แกงส้มแกงส้ม
แกงส้มนะ
แกงส้มด้วยแกงป่าด้วย
เพราะว่ามองเห็นนี่ปุ๊บนึกถึงแกงป่าทันทีครับ
อันนี้แกงป่าด้วยแกงส้มด้วย
เอาตัวมะเขือนี่เขาเรียกมะเขือมะเขืออะไรนะ
คืน
มะเขือขื่นมะเขือขื่นมะเขือขื่น นี่ครับมะเขือขมอันนี้นะมะเขือป่านะครับ เพื่อนๆชอบกินกันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดแกงป่าที่ครบสูตรจริงจะต้องมีลูกไอ้นี่นะเขาเรียกว่ามะเขือขื่นมะเขือหืนเนี่ยครับ
แกงป่า
เป็นมะเขือที่มีเนื้อแข็งนะครับ แต่ว่า อ่ามันก็ขมด้วยนะมันก็ขมแต่ว่าพอเราแกะใส่แกงป่าแล้วมัน รู้สึกว่ามันครบองค์ประกอบมันดูดีด้วยนะฮะสีสันสวยงามด้วยนะ นี่เราจะนำเสนอปลาอะไรครับนี่ปลาอะไรเอ่ย
ปลาควาย
ปลาควายเอ้า ทำไมเรียกปลาควายอ่ะ ปลาควายภาษาอังกฤษว่าไง Buffalo fish <laughs> อ่า Buffalo fish นะครับปลาควายนี่เป็นปลาทะเลนะ เป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งนะครับ มันคล้ายๆกับปลาปลาอะไรปลาซ็อกเกอร์ปลาดูดนะ ใช่ไหม
ปลาดุก
คล้ายๆกับปลาดูดปลาซ็อกเกอร์ที่มาดูดตาม
<chuckles>
บ่อปลานะครับ ไหนลองไหนลองพลิกพลิกท้องนี่ไหนลองพลิกพลิกพลิกปากดูนี่ พลิกปากดูนี่อ๋ออ๋อแต่แต่ปลาถ้าปลาซ็อกเกอร์มันจะมีปากตรงนี้นะแต่นี่มันไม่มีนะ
อืม
แต่นี่ไม่มีนะฮะ อืม มันจะเป็นเอ่อ ปลาเนื้อแข็งเนื้อหนังแข็งไหม
แข็ง
หนังแข็งใช่ป่ะ อ๋อนี่ก็ย่างมาแล้วนะครับ
ย่างแล้ว
ย่างมาแล้วเพื่อจะทำแกงป่านะฮะ เอาแล้วเกิดทำแกงส้มใส่เนื้อนี่ได้ไหมทำไมไม่ใส่เนื้อสดๆของมันนะ
เพราะเนื้อมันจะเละ
อ๋อเนื้อจะเละเหรออ๋อต้องย่างก่อน
ครับ
อ๋อ ถ้าเกิดเอาเนื้อสดๆเขาบอกเนื้อมันจะเละนะครับถ้าย่างแล้วมันจะหอมด้วยนะ
ครับ
มันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็เอาไปแกงป่านะครับจะได้กลิ่นของเนื้อปลานะฮะ แล้วก็ จะสามารถเอาไป ทำแกงส้มได้ด้วยเช่นกันนะครับ นะฮะ นะครับ ครับพอแกะมาแล้วเนื้อเป็นไงฮะโอ้นี่ครับเนื้อมัน อืมเนื้อเนื้อสวยนะเนื้อออกสีแดงนะฮะ ชิมชิมไหมชิมไหม ชิมชิมเนื้อปลาไหม ไม่อยากกินตอนเช้าเนาะ อ่านี่ครับเนื้อออกแดงๆนะฮะ โอ้เนื้อเยอะเนาะมีก้างแค่ส่วนตรงกลาง ตรงกลางตัวมันนะ
ครับ
ปลา ปลาปลาอ่าปลาควายเหรอ
ครับ
อืมแปลกทำไมเขาเรียกปลาควาย
ถือ
อันนี้โลเท่าไหร่แบบนี้
แล้วส่วนมากเขาก็กินกันนะเขาไม่ค่อยได้ขาย
อ๋อเหมือนกับว่ามันขายไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ขายได้
ขายได้อยู่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนทางภาคกลางก็จะไม่ซื้อไปกินนะ ก็ชาวประมงชาวเรือก็จะไปกินกันเองนะฮะแบบนี้นะครับ เป็นปลาควายนะฮะ อืมแต่นี้เราก็มีเนื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมตัวนี้เราแกะกี่ตัวเอ่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าตัวประมาณห้าตัวนะฮะ ก็มีแมวตัวหนึ่งเขามาคอยเฝ้าอยู่ด้านนู้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวโผล่หน้าแพรมมานู้นนู้น พอแล้วเขาแกะปลาก็จะมาโผล่นะครับเผื่อได้กินกับเขาบ้างอะไรเงี้ย อันนั้นไหนลองเอาใส่ไว้หน่อยนึงได้ให้แมวตัวนู้น ให้มันหน่อยดิอ่า นี่ครับได้แล้วครับเฮ้ยเอาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างบนอ่านั่นแหละเราดูแค่โผล่มานะฮะ เอาละครับเอาละครับนี่มาแล้วครับ นี่เสร็จเขาแล้วครับ เสร็จโจรเลยงานนี้ โอ้ไปแล้วครับแหมโอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปลาหน้าวัวครับ เอ้ยไม่ใช่ปลา ปลาควายครับ